สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เปิดรายชื่อ 4 ดาวรุ่ง ลูกครึ่งไทย ที่ค้าแข่งกับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานี้ 1. จูดซุดซับเบลจากเชลซี หัวหอกลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 17 ปี ที่ค้าแข่งกับทีมชุดเยาวชนของเชลซี เคยติดทีมสิงโตคำรามในชุด U15 และ U16 มาแล้ว ซึ่งหลายคนลุ้นให้เจ้าหนูรายนี้เลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ แถมผลงานยังจัดว่ายอดเยี่ยม ซัดไปแล้ว 19 ประตูจาก 23 นัดให้กับทีมชุด U18 ของเชลซีในฤดูกาลนี้ 2. เบนเดวิสจากฟูแล่ม กองกลางลูกครึ่งไทยผสมอังกฤษ สิงคโปร์วัย 20 ปี ค้าแข้งอยู่กับทีมสำรองฟูแล่มในฤดูกาลนี้ทำเป็น1แอสซิสต์จากการลงเล่น 10 นัดในพรีเมียร์ลีกชุด U23 เจ้าตัวเคยลงเล่นในนามทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีมาแล้ว 1 เกม และเคยเล่นให้กับทีมชาติสิงคโปร์รุ่นอายุ 19 ปี 1 เกมด้วยกัน 3. ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร เลสเตอร์ซิตี้ ตัวรุกสายเลือดไทยแท้วัย 21 ที่ไปเติบโตอยู่ที่ฝรั่งเศส เคยเป็นเด็กปั้นของนองซี่ ก่อนย้ายมาเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ เจ้าตัวทำสถิติเป็นนักเตะไทยคนแรกที่มีชื่อในเกมพรีเมียร์ลีกในเกมที่เลสเตอร์พบกับแมนซิตี้ แต่น่าเสียดายทีมยังไม่ได้รับโอกาสลงสนาม ผลงานในปีนี้ทำไปแล้ว 5 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ให้กับทีมสำรอง โดยก่อนหน้านี้เจ้ากันเคยเลือกเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสชุด U16 และ U17 มาแล้ว โดยเจ้าตัวมีรายชื่อติดโผในทีมชาติไทยชุดใหญ่ ลงทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลางปีนี้ 4. เคอร์บี้ มอเร่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนุ่มน้อยวัยเพียง 13 ปีลูกครึ่งไทยอังกฤษ ที่ค้าแข้งให้กับทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตั้งแต่อายุ 8 ขวบ เล่นในตำแหน่งปีก ด้วยหน้าตาอันหล่อเหลา บวกกับการมีชะตาที่คล้ายคลึงกับเดวิดเบคแฮมจนสื่อไทยยกให้เป็นนิวเบคแฮมกันเลยทีเดียว คงต้องมาลุ้นกันว่าที่สุดแล้ว แข้งไทยรายนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนบนถนนสายนี้ และเมื่อถึงเวลาเจ้าตัวจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยตามที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้หรือไม่ ลีซอธีรเทพวิโนไทยตกลงเซ็นสัญญาอยู่ลาดตะข่ายให้กับโปลิศเทโร FC ด้วยสัญญายืมตัวจากชลบุรีต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาล โปลิศเทโร FC ประกาศต่อสัญญายืมตัวลีซอธีรเทพวิโนไทยกองหน้าจอมเก๋าวัย 36 ปีให้อยู่ช่วยทีมต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้โปลิศเทโรยืมตัวธีรเทพมาจากชลบุรี FC ตั้งแต่ช่วงเลก 2 ของฤดูกาลที่แล้วและทำผลงานได้น่าประทับใจจากการลงสนาม 14 นัดทำผลงานยิงไป 2 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ทำให้โค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคตกลงต่อสัญญายืมตัวลีซอเก็บไว้ใช้งานต่อไปอีกหนึ่งซีซั่น สำหรับการต่อสัญญากับลีซอถือเป็นข่าวดีล่าสุดของแฟนบอลเทโรหลังจากที่ก่อนหน้านี้ ทีมได้ตัวกิติพงษ์ภูแถวเชือกในด่านจากสุโขทัย FC และลิซาร์ดพาซูกองหน้าเยอรมันวัย 30 อดีตเยาวชนทีมชาติเยอรมันและอดีตนักเตะเลเวอร์คูเซ่นมาร่วมทัพแล้ว ไทยมีลุ้นดวลเวียดนามเกมเพลย์ออฟลุยศึกฟุตซอลโลก AFC เปิดเผยรูปแบบการเพลย์ออฟเพื่อหาตัวแทนทวีป 2 ทีมไปแข่งขันรายการฟุตซอลชิงแชมป์โลกณประเทศลิทัวเนียโดยจะเป็นการประกบคู่แบบน็อกเอาท์เย่าเยือนกำหนดจับสลากในวันที่ 27 เมษายนนี้ หลังจากที่ AFC ได้ประกาศยกเลิกการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2020 เนื่องจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และใช้หลักพิจารณาจากอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งของฟุตซอลรวมไปถึงผลงานในรายการชิงแชมป์เอเชียมาประกอบกัน ปรากฏว่าอิหร่าน ญี่ปุ่น และอุซเบกิสถานได้เป็นตัวแทนโดยอัตโนมัติ เนื่องจากผลงานในถ้วยเอเชียและแรงกิ้งค่อนข้างดี ขณะที่ทีมชาติไทย เวียดนาม อิรัก เลบานอนจะต้องจับสลากและเพย์ออฟหาอีก 2 ทีมไปฟุตซอลชิงแชมป์โลก ล่าสุด AFC ได้เปิดเผยวิธีที่จะนำมาใช้ในการเพลย์ออฟ โดยจะเป็นการจับสลากประกบคู่แบบน็อกเอาท์เล่นแบบเย่าเยือน ซึ่งทีมที่ชนะในแต่ละคู่จะได้สิทธิ์แข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกทันที นัดแรกจะมีการแข่งขันกันในวันพฤหัสที่ 20 พฤษภาคม ขณะที่นัด 2 จะแข่งขันกันในวันอังคารที่ 25 พฤษภาคม ทั้งนี้ AFC ได้ให้เงื่อนไขกำหนดให้ชาติที่เป็นเจ้าบ้านจัดหาสนาม กระบวนการด้านการกักตัว และวีซ่าสำหรับทีมเยือน หากเจ้าบ้านไม่สามารถจัดการแข่งขัน เนื่องจากข้อจำกัดด้านการเดินทาง หรือเงื่อนไขอื่นๆจากทางภาครัฐ ทางเจ้าบ้านจะต้องจัดหาสนามกลางให้กับ AFC พิจารณารับรอง โดยการจับสลากจะมีขึ้นในวันอังคารที่ 27 เมษายนนี้ เวลา 15 นาฬิกา ณ ที่ทำการของสมาพันธ์ ถ่ายทอดสดทาง YouTube หากให้นึกถึงแข้งต่างชาติที่ขึ้นมาเป็นตำนานในลีกสูงสุดของไทย คงต้องยกให้เดียโก้ หลุยส์ ซานโตกองหน้าจากบราซิลที่คว้าทุกรางวัลในลีกสูงสุดแดนสยาม ทั้งผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือน ประตูยอดเยี่ยมประจำเดือน ผู้ทำประตูสูงสุดในไทยลีก นักฟุตบอลต่างชาติยอดเยี่ยมแห่งปี และทำแฮตทริกมากที่สุดในไทยลีก โปรไฟล์การค้าแข้งของเดียโก้ หลุยส์ ซานโตนั้นไม่ธรรมดา เขาเคยถูกเรียกติดทีมชาติบราซิลรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ชุดเหรียญทองแดงโอลิมปิกปี 2008 แต่ก็ต้องถอนตัวก่อนการแข่งขัน เนื่องจากได้รับบาดเจ็บ เคยผ่านสังเวียนลูกหนังระดับโลกอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เล่นเคียงบ่าเคียงไหล่กับเนย์มาร์ซุปตาทีมชาติบราซิล ก่อนที่จะย้ายมาค้าแข้งในศึกฟุตบอลไทยลีก 2558 เดียโก้ย้ายมาเล่นให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และก็โชว์ฝีเท้าเตะเข้าประตูไปถึง 33 ลูกจาก 32 นัด คว้ารางวัลดาวซัลโว และนักเตะยอดเยี่ยมไปแบบไร้คู่แข่ง แถมยังมีส่วนช่วยให้ปราสาทสายฟ้า คว้าแชมป์ถึง 5 รายการในฤดูกาลนั้น ซึ่งยังไม่มีสโมสรไหนในเอเชียเคยทำได้มาก่อน มีนาคม 2561 เดียโก้ หลุยส์ ซานโตสามารถทำประตูครบ 100 ประตูให้กับสโมสรในการเล่นทุกรายการ และทำครบ 100 ประตูในไทยลีกในเดือนตุลาคม ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นคนที่ 6 ที่ทำสถิตินี้ได้ นอกจากนี้เขายังเป็นผู้เล่นที่ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของบุรีรัมย์อีกด้วย ตลอดการเล่น 4 ปีให้กับบุรีรัมย์เขายิงมากถึง 133 ประตูรวมทุกรายการ กวาดแชมป์ไปได้ถึง 11 รายการ หลังจากประสบความสำเร็จในไทยลีกแล้ว เดียโก้ หลุยส์ ซานโตก็เดินทางไปหาความท้าทายใหม่ที่มาเลเซีย 2 ฤดูกาล ลงสนามไป 36 นัด ซัดไป 16 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ ซึ่งเขาก็เป็นกำลังสำคัญของทีมเหมือนที่ผ่านมา พายาโฮตารุนทักซิมคว้าแชมป์ได้อย่างสุดยอด แม้จะเป็นการแข่งขันกันเล็กเดียวเพราะโควิดระบาด และต้นปีที่ผ่านมาเดียโก้ก็กลับมาเล่นในเมืองไทยอีกครั้งกับ BG ปทุมยูไนเต็ดพร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์แม้เขาจะเล่นไม่เต็มฤดูกาลแต่ลงสนามเมื่อไหร่ก็ยิงประตูสำคัญได้เสมอ และสามารถยิงแฮตทริกครั้งที่ 9 ได้ทำให้เขาขึ้นแท่นเป็นนักเตะที่ทำแฮตทริกมากที่สุดในไทยลีก ฟอร์มการเล่นและผลงานของเดียโก้ หลุยส์ ซานโตเป็นเครื่องพิสูจน์ให้แฟนบอลได้เห็นแล้วว่า เขาคือนักเตะต่างชาติที่เป็นตำนานไทยลีก จากผลงานของช้างขาวเจ้าเกาะตราด FC ที่จบอันดับ 15 ในศึกไทยลีก มี 17 แต้มจาก 30 นัด ต้องตกชั้นไปเล่นในไทยลีก 2 ทางด้านชนะพงศ์ศรีคงอยู่ ผู้ช่วยผู้จัดการทีมตราด FC เปิดเผยว่า เรื่องการบริหารทีมกับฤดูกาลที่ยาวนานแบบไม่มีใครคาดคิดจากพิษโควิด -19 จุดนี้ต้องยอมรับหัวใจของท่านนายก วิเชียร ทรัพย์เจริญ ที่ท่านอุ้มทีมให้รอดจนจบฤดูกาลได้ เราเจอพิษของสปอนเซอร์บางรายของเราที่ไม่ให้เงินเราเลยแม้แต่บาทเดียว แม้ว่าจะไม่มีสัญญาอะไรกัน แต่ถ้าตกลงกันแล้ว และไม่ทำตามสัญญา ท่านนายกวิเชียรก็บอกว่าไม่เป็นไร เราสู้ของเราได้ ที่ผ่านมาเราประสบปัญหาด้านการเงินจริง แต่นายกวิเชียรก็ใช้งบประมาณส่วนตัวในการจ่ายเงินเดือนให้กับนักเตะทุกคน แบบที่จ่ายตรงตลอด และตราด FC ก็น่าจะหมดค่าใช้จ่ายไปแล้วประมาณ 50 ล้าน ขอเรียนตามตรงว่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริง และเป็นเรทที่เกินงบประมาณที่เราตั้งเอาไว้เดิมอยู่ที่ 25 ล้านบาทเท่านั้น ซึ่ง 25 ล้านบาทประกอบไปด้วย 20 ล้านบาทเป็นเงินเดือนนักเตะและสตาฟโค้ชทั้งหมด ส่วนอีก 5 ล้านเป็นค่าเบ็ดเตล็ดต่างๆ ซึ่งมันลำบากกันจริงๆ ชนะพงศรีคงอยู่ ผู้ช่วยผู้จัดการทีมตราด FC ได้เผยถึงแผนงานในฤดูกาลหน้าที่ทีมจะต้องไปเล่นในไทยลีก 2 ด้วยว่า ถึงตอนนี้เราได้เตรียมงานเอาไว้คร่าวๆแล้ว โดยจะรอสรุปอย่างเป็นทางการอีกครั้ง เบื้องต้นเตรียมจะสรุปกับสปอนเซอร์ไว้ 4 ราย เป็นเงินโดยประมาณ 20 ล้านบาท บวกกับที่สมาคมจะให้มาอีก 5 ล้าน ซึ่งก็พอจะทำให้ทีมมีลุ้นกลับมาเล่นในไทยลีกอีกครั้ง โดยจะสรุปกับสปอนเซอร์ภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ อยากให้แฟนบอลตราดเบาใจ เราเดินต่อแน่